สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมช่องมีบุญลูกแม่วา ก็คลิปนี้นะคะ แม่วาก็จะพามาชมเด็กๆในบ้านนะคะ ว่าเป็นอยู่กันอย่างไรนะคะ ตอนนี้ก็นี่ก็เป็นเด็กนะคะ ชุด ชุดที่อยู่ข้างล่าง ก็จะถึงเวลากินอาหารนะคะ เขาก็จะมารวมตัวกันแบบนี้นะคะ เด็กชุดข้างล่างนะคะ แล้วก็ตามด้วยพี่ๆข้างบน ชุดนี้ก็จะเป็นชุดที่อายุค่อนข้างเยอะกว่าเขานะคะ นี่อาหารสุดโปรดนะคะ ต้องขอกราบขอบพระคุณท่าน เอฟ ซี นะคะ ส่งมาให้กับเด็กๆ ดูนะคะ ท่าน เอฟ ซี เด็กๆเขาก็ได้กินอาหารที่ท่านส่งมาอย่างมีความสุขนะคะ เด็กๆรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นเด็กรุ่นใหญ่เลยนะคะ พี่ๆรุ่นใหญ่เลย เสื้อแดงแรงฤทธิ์นี่ก็น้องมีสุขนะคะ แม่วาก็ต้องใส่เสื้อให้น้อง เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกนะคะ ฝนค่อนข้างที่จะตกบ่อย อากาศก็เย็นนะคะ แม่วาก็เลยต้องใส่เสื้อให้กับน้องมีสุข เพราะว่าสุขภาพน้องไม่ค่อยจะแข็งแรงเหมือนคนอื่นเขานะคะ ใส่สีแดงเลยนะคะ อีกห้องหนึ่งนะคะ ตามมาด้วยอีกห้องหนึ่ง แก๊งแมวมึน ก็เหมือนกันนะคะ กินกันด้วยความอร็ดอร่อยนะคะ เด็กๆเขาจะชอบมากๆเลย จากที่ว่าเมื่อก่อนได้แต่ลิ้มรสนะคะ อาหารเม็ดอย่างเดียว อาหารเปียกนี่นานๆจะได้สัมผัสกับเขานะคะ เด็กๆ ตอนนี้ก็มีท่าน เอฟ ซี นะคะ ท่านเมตตาก็ส่งมาให้กับเด็กๆได้กินกันนะคะ เด็กๆก็ยังดีนะคะ วาสนาดี เป็นที่รักใคร่ของ เอฟ ซี แม่วาก็ต้องขอกราบขอบพระคุณแทนเด็กๆด้วยนะคะ ที่ทุกๆท่านเมตตาเด็กๆที่บ้านมีบุญลูกแม่วาเสมอมานะคะ หลังจากกินอาหารกันอิ่มกันแล้วนะคะ ก็ถึงเวลาของแก๊งสี่ยอดกุมารนะคะ อืม นอนดูดนมนี่น้องดวงดีนะคะ นี่คือท่าประจำตำแหน่งน้องก็คือท่าดูดนมก็จะต้องนอนแบบนี้นะคะ น้องดวงดี แล้วก็น้องดวงใจ น้องบุญธรรม น้องบุญธรรมนี่ถ้า เอฟ ซี มองแวบๆนี่นึกว่าพี่วินมอเตอร์ไซค์นะคะ ใส่เสื้อตัวนี้แล้วแม่วางยังอดขำไม่ได้นะคะ มองผ่านแวบๆนี่นึกว่าพี่วินมอเตอร์ไซค์นะคะ เสื้อ เอฟ ซี คุณแม่นะคะ ซื้อส่งมาให้กับเด็กๆนะคะ นี่น้องดวงใจนะคะ เป็นสาวแล้ว หน้าตาเป็นอะไรนะคะ หน้าตาบ่งบอกหงุดหงิดเหรอคะ อืม น้องดวงใจเขาจะหงุดหงิดนะคะ เพราะว่าน้องบุญธรรมชอบเล่นหางน้องดวงใจนะคะ ก็ไม่ทราบเป็นเพราะอะไรนะคะ จะเป็นอะไรที่ชอบเล่นมากๆเลยนะ ชอบนะคะ หาง หางพี่ดวงใจ ชอบเล่นหางดวงใจมากๆ คงจะรำคาญนะคะ เริ่มหน้าหงิกหน้างอแล้วน้องดวงใจ อืม อยากหาเพื่อนเล่นค่ะ น้องบุญธรรมเขาจะหาเพื่อนเล่น พี่มีบุญก็มานั่งเฝ้าแม่นะคะ ก็พี่มีบุญนี่ก็คงจะรำคาญนะคะ ลูก เขาเรียกว่าอะไร เด็กโข่ง เด็กโข่งสองคนนะคะ ขนาบข้างกินนม เด็กโข่งน้องมีขวัญ แล้วก็น้องมีตัง ป่านนี้ก็ยังไม่อดนมนะคะ ไม่ยอมอดดูดนอนชอบนอนดูดขนนะคะ ดูดขนพี่มีบุญ พี่มีบุญเขาก็รำคาญนะคะ แต่ก็ว่าไม่รู้จะทำยังไงนะคะ ก็ต้องยอม น้องมีขวัญนี่จะติดพี่มีบุญมากๆ ทุกวันนี้ก็ต้องนอนดูดขนนะคะ แล้วก็นวดนี่นะคะ ห้ามก็ไม่ฟังนะคะ ดูดขน ดูดจนขนพี่มีบุญดำไปหมดเลยนะคะ ที่เด็กๆเขามานอนกองรวมกันตรงนี้ก็มาเล่นกันตรงข้างๆแม่นะคะ เฝ้าแม่ อืม กิ่งล้มทับเลยเป็นไงล่ะทีนี้ น้องดวงดี ขวดนมหลุดกระจาย อืม เล่นดู ดูท่าน้องบุญธรรมนะคะ พี่วิน พี่วินมอเตอร์ไซค์ เอ็นดูนะคะ ตอนนี้เอ็นดูน้องบุญธรรมเขาก็สุขภาพก็เริ่มดีขึ้น ขึ้นมาเยอะระดับหนึ่งนะคะ เพราะว่าน้องก็กินวิตามินเสริมภูมินะคะ แล้วก็ยา ยาเพิ่ม ยาบำรุงนะคะ ตอนนี้ก็อ้วนท้วนขึ้นมาเยอะ แต่ว่าการหายใจนะคะ ระบบหายใจน้องก็ยังมีหายใจดังนะคะ ช่วงอากาศเย็นๆ ช่วงเช้ามืด ก็จะมีหายใจดังโคกคากโคกคากนะคะ มานอนดูดนมกันเป็นกองอยู่ตรงนี้นะคะ เฝ้าแม่ เด็กๆกลุ่มนี้นะคะ ค่อนข้างจะติดแม่ จะไม่ค่อยไปไหนไกลแม่นะคะ อืม เป็นแมวที่ชอบเล่นหางนะคะ น้องบุญธรรม <chuckles> พี่วินมอไซค์ <chuckles> ใส่สีส้มเหมือนเหมือนนะคะ อืม ชวนคนนู้นเล่นคนนี้เล่นนะคะ นี่นะคะ เริ่มอ้วนแล้วนะคะ สังเกตดีๆเลย พุงป่องเลยนะคะ น้องดวงใจเขาก็มีความสุขในการดูดขวดนมนะคะ เป็นแมวที่ติดขวดนมมากๆเลย จนบางครั้งนะคะ แม่วาก็ว่าจะทำขวดนมห้อยคอไว้ให้เลยนะคะ นี่ สุดหล่อ สุดหล่อของบ้านนะคะ ตอนนี้ ตะมุตะมินะคะ ตอนนี้ อืม นึกถึงแม่วานึกถึงวันแรกเลยนะคะ น้องดวงดีไม่กล้าเข้าใกล้น้องบุญธรรมเลยนะคะ ไม่เข้าใกล้เลยอะค่ะ เดินหนีเลยค่ะ ถ้าน้องบุญธรรมเดินเข้าใกล้นี่พากันเดินหนีเลยนะคะ พอมาเห็นภาพตอนนี้แล้วแม่วาก็ดีใจนะคะ ที่ว่าเขารักกันแล้วก็เล่นด้วยกัน ตัวหอมแล้วนะคะ ไม่เหมือนแรกๆ ตัวเหม็น ใครๆก็ไม่เล่นด้วย อืม ตอนนี้เข้ากับเพื่อนๆ พี่ๆในบ้านได้หมดเลยนะคะ น้องบุญธรรม ก็นับว่าน้องยังมีบุญอยู่นะคะ ที่แม่วาได้ไปเจอเจอน้องมา ก็ถ้าไม่เจอน้องป่านนี้ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ คงจะตกระกำลำบากน้องบุญ น้องดวงใจดูท่า ดูท่ากินนมนะคะ ท่ากินนมของน้องดวงใจ พี่มีบุญก็เริ่มหงุดหงิดแล้วนะคะ เด็กโคงก็กินดูด ดูดขนนะคะ ดูดขนไม่ยอมเลิกสักที อืม เด็กโคง กินไปแล้วก็นวดไปนะคะ น้องมีขวัญ น้องมีตังก็ดูดนะคะ ดูดขนพี่มีบุญเหมือนกัน ที่มานั่งนี่ก็คือมานั่งรอต่อคิวนะคะ กะว่าน้องมีขวัญไปแล้ว เดี๋ยวพี่มีบุญเขาก็จะเสียบต่อเลยนะคะ เสียบตำแหน่งต่อเลย กะจะไปนอนดูดขนพี่มีบุญบ้าง พี่มีบุญเขาก็ชินนะคะ ตั้งแต่เล็กๆเลย ตั้งแต่น้องมีขวัญแล้วก็น้องมีตังนะคะ เขานอนดูดขนตั้งแต่เล็กๆจนโต ก็เป็นพ่อนมทั้งสองนะคะ เขาเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กๆเลยนะคะ พี่มีบุญ อืม มีความสุขมากเลยนะคะ ในการกิน น้องดวงใจ สุดท้ายนะคะ พอเล่นจนเสร็จแล้วอิ่มแล้วก็เริ่มนอนหลับแล้วนะคะ พี่วินมอเตอร์ไซค์เรา ช่วงนี้แม่วาก็ออกจะยุ่งนิดนึงนะคะ เพราะว่า แม่วาก็กำลังพยายามนะคะ
ตาล ตาล
ช่วยน้องหมาจรพิการตาบอดหนึ่งข้างนะคะข้างขวา
โอ้ยดีใจดีใจ อืมวันนี้แล้วแล้วรถมาแล้วรถมาแล้ว
แม่วาก็เคยลงคลิปไปหลายครั้งแล้วนะคะที่ทำคลิปให้ทุกๆท่านได้ดูน้องเป็นหมาจร
ตาลกินข้าวยัง โอ้ยนี่คอไปโดนอะไรนะ
ถูกทิ้งมานานแล้วนะคะ
อืม
ตาข้างขวานี่เห็นไหมคะสีขาวๆ
ตาลกินข้าวยังครับ
น้องตาบอดข้างหนึ่งนะคะ
อืม อืมดีใจต้องเดินไปส่งอีกไหมเนี่ย
ข้างซ้ายก็เห็นลางๆ แม่วาก็อยากจะจับน้องพาน้องนะคะ
จะไปดู โอ้ยดีใจดีใจ
ไปทำหมัน
แป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่ง
เพราะว่าเวลาน้องเดินอยู่แถวข้างถนนน่ะ น้องก็มองไม่ค่อยจะเห็น ถ้าเกิดพลาดท่าท้องขึ้นมาน้องเขาก็จะลำบากนะคะ ถ้าแม่วาจับน้องได้ สามารถพาน้องไปทำหมันได้ แม่วาก็คงจะขอความเมตตานะคะ ทุกท่าน ช่วยทำหมันให้กับน้องหมาหมาจรนะคะ เพราะว่าแม่วาก็เลี้ยงน้องอยู่ ก็ออกไปให้อาหารน้อง ทุกวันนะคะ ต้องออกไปให้ เพราะว่าเขาจะรอแม่วา ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ ท่านผู้ใหญ่ใจบุญที่เมตตา ซื้ออาหารให้กับน้องหมา จรนะคะ ตาบอด ก็ แม่วาก็จะพยายามนะคะ พยายามอยากจะจับน้องให้ได้ เอาน้องไปทำหมัน แล้วก็ตอนนี้ก็จะดูแลคอยให้อาหารน้องไปก่อนนะคะ ขอบพระคุณทุกๆความเมตตาที่ทุกๆท่านส่งมอบให้กับเด็กๆที่บ้านมีบุญลูกแม่วา แล้วก็ หมาจรแมวจรทุกๆชีวิตนะคะ ที่ทุกๆท่านช่วยกันซื้ออาหารให้กับพวกเขานะคะ แม่วาก็จะเป็นสะพานบุญให้กับทุกๆท่านนะคะ คอยเลี้ยงพวกเขา ถึงเขาจะไม่มีบ้านนะคะ แต่เขาก็ได้กินอิ่มกันนะคะ ก็ขอ ให้ผลบุญนี้นะคะ ส่งถึงท่านผู้ใหญ่ใจดี ท่าน เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เมตตากับทุกๆสรรพสัตว์นะคะ ขอให้ ท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทั้งครอบครัว ทำกิจการสิ่งใดก็ขอให้ท่านเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป เดินทางไปไหนก็ขอให้ท่านปลอดภัยทั้งไปและกลับนะคะ ขอบพระคุณทุกๆความเมตตาทุกๆการติดตามให้กับบ้านมีบุญลูกแม่วานะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ